นี่ ติดการสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มีสาระมาฝากครับ การทำจั่นไปใส่นะครับใส่ดักปลา บางคนเขาก็เฮ็ดบ่เป็นครับ เป็นวิถีอีสานของเฮา พากันเฮ็ดมาตั้งแต่สมัยโบราณพู้นละครับ สืบต่อกันไปครับ มารับชมนำกันครับผม ก็ตัดเรียบร้อยแล้วครับ มีไม้ทั้งเบิดนี่ หกชิ้นพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็อีก สองชิ้นครับ ห้าหก ชิ้นห้าชิ้นหกนี่มันสีเงาบ่ซ้ำกันครับ อันนี้เอาไว้เป็น ฝาปิดท้ายมัน ฝานี่ก็ เอาไว้เป็นฝาปิดทั้งหนามันครับเวลามันลั่น นี่แหละครับ ต่อไปก็ตอกตะปูสามดอก เพื่อเฮาสิเฮ็ดสายลั่น ตอกตรงกลางเลยของแผ่นไม้ บ่ต้องตอกลงสุดครับเพราะว่าเฮาจังผูกเชือกง่าย ขั้นตอนต่อไปก็ผูกได้ซะเลยครับ แล้วก็มัดครับมัดตรง นี่แหละครับมัดจุ่มใส่กัน แล้วก็มัดปมครับมัดปมตรง อยู่ประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ทำร่องเลื่อนฝาปิด นี่แหละครับพอ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วมันก็ออกมารูปทรงนี้ ต่อไปก็ขันน็อตจิตใส่ฝาข้างของมัน นี่ครับ ขันใส่แล้วก็ เป็นทรงจังซี่ละ ตอกตะปูเลยครับ ถ้าย่านมันแตกก็ ให้เอาสว่านน่ะเจาะน้ำรอกมันก่อนครับตะปู ทั้งถึงมันเจาะหูไว้สามหูครับ เพื่อที่จะ เอาสายมันขึ้นมานี่ครับ พยายาม อย่าให้มันเป็นเสี้ยนเด้อครับ เพราะว่า สายมันจังสิบ่ขาดเร็ว ฝาหน้าเฮากัน นี่ครับ ผมเหลาเรียบร้อย ทดลองเบิ่ง นี่ครับ ต่อไปก็เฮ็ด ขาจับมันครับ ตรงที่เราสิจับหิ้วนะครับ สองขาครับ แล้วก็ตอกไม้ก่อนครับ เรียบร้อยแล้วก็ใส่เลยครับ ขั้นตอนต่อไปก็ขั้นตอนใส่ลวดครับ ใส่ลวด เอาไว้เฮ็ดหม้องกลไกลั่นมัน หาลวดหยังก็ได้ครับ ที่มันแข็งแรงแน่ นี่ครับ ตัดออกมายาวประมาณนี้แหละครับ แยกเข้าหู แล้วก็มาพับขาข้างล่างครับ จังบ่หลุดพี่น้อง มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปก็ เหลาไม้มาครับ เอา ไม้ไผ่ก็ได้ครับผ้าไม้ไผ่ก็ได้
จั่นหมานบ่หมานก็อยู่ขั้นตอนนี้ล่ะ
ชิ้นนี้สิเอาใส่หม้องนี้ ครับ แล้วก็มีชิ้น น้อยกับชิ้นยาว สองชิ้นนี่ก็ ตัวนี้สิอยู่หม้องนี้ แล้วก็ตัวนี้สิอยู่อันหม้องนี้ครับ เดี๋ยวผมสิผูกสายใส่ไป ถ้าเบิ่งครับ สำหรับตัวนี้ก็ สอดสายมันขึ้นมาครับสายที่เราผูกไว้ตั้งแต่แรกๆพู้นละ สอดสายขึ้นหูนี่ละ แล้วก็มัด มัดใส่กับ ตัวนี้ นี่ครับ มัด มองกลางมัน อยู่ระดับนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ สิอยู่ระดับนี้ครับแล้วก็ห่างได้เลย เดี๋ยวต่อไปก็สิประกอบฝาจั่นครับ ตัวนี้ครับเฮ็ด เฮ็ดตัวล็อกมันครับอยู่หม้องนี้เดี๋ยวผมสิตอกตะปูใส่ นี่ครับ รูปร่างก็เป็นจังซี่ละ ลองเบิ่งครับ เดี๋ยวสิห่างให้เบิ่งครับบัดนี้ นี่ครับลักษณะ หางแล้วครับนี่ ระยะตัวนี้นี่ ไม้ตัวนี้นี่ต้องขนานกันครับ ขนานกันกับ พื้นตัวนี้ มันจังบนวงน้ำหนักกันครับ นี่ครับเบิ่งกันชัดๆ เดี๋ยวสิทดลองครับ สมมุติว่า ปลามันเข้า
ปลาก็ลอยเข้ามา
มันสิเข้าไปตำสายอันนั้นแหละครับ
ตึ๊ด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  ตำสาย ปั๊บ
นี่ครับมันก็สิลั่นลง แบบนี้แหละครับ ตัวนี้ต้องลื่นครับ นี่ ติดการ ตัวนี้นี่ หาสายมาผูกไว้ครับ ผูก ยึดไว้ มันจังบหล่นหาย มัดไว้นี่ก็ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ปิดฝาท้ายก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ปิดนี่ก็เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ